สินค้าบน eBay ต้องโปรโมทไหม ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า ทุกวันนี้การขายสินค้าไม่ว่าคุณจะขายไปที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเราไม่ทำโปรโมท นะก็คือการโฆษณาเลยเนี่ย มันก็คงจะไม่ได้ใช่ไหมครับนะเอาพูดกันแบบโลก สวยหรือไม่สวย นะครับ ก็คือจะต้องมีการทำโฆษณาบ้างนะ หรือการโปรโมท คราวนี้หลายๆคนจะกังวลว่าการลงโปรโมทเนี่ย มันจะต้องจ่ายตังค์เยอะไหม บางคนไม่มีทุนใช่ไหมครับ จริงๆแล้วการโปรโมทบน eBay เนี่ย เพื่อนๆไม่ต้องใช้ทุนอะไรเยอะเลย เพราะ eBay โปรโมทสินค้าให้ก่อน ขายได้เนี่ยเราค่อยจ่ายค่าโปรโมทนะครับ ก็คือ eBay คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ จากการที่เราให้เปอร์เซ็นต์การโปรโมทบนหน้า eBay นะครับ สมมตินะครับว่า ผมขายพระเครื่ององค์หนึ่งนะครับ แล้วผมก็อยากจะโปรโมทพระเครื่ององค์นี้ให้ติดหน้าแรก ผมก็เลยนะครับใช้ฟังก์ชันโปรโมทที่ listing ของ eBay นะครับ eBay แนะนำมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ผมเลือกไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ก็สามารถติดหน้า eBay หน้าแรกๆของ eBay ได้แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ได้ต้องไม่ต้องลงทุนมากเลย และที่สำคัญ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ย เราก็นะครับบวกไปกับสินค้าก่อนที่เราจะโปรโมทนั่นเอง เห็นไหมครับว่า ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะเลย แล้วค่าโปรโมทเนี้ยเราก็บวกให้ลูกค้าเป็นคนจ่ายมาขายได้ด้วย แล้วที่สำคัญนะครับ ลูกค้าก็ซื้อด้วยเห็นเราด้วย เพราะเราโปรโมทให้ติดหน้าแรกนั่นเอง แนะนำให้โปรโมทนะครับสำหรับมือใหม่